สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจะบอกว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกเลยที่พวกเราทำเนาะ
ใช่
นี่ชื่อเมย์นะคะ
ค่ะ นี่ชื่อหนูนานะคะ เราสองคนเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าเครื่องสำอางเยอะ ก็อยากเอามาแชร์เพื่อนๆว่าจริงๆแล้วการแต่งหน้าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าโอ้โหเราต้องแต่งหน้าเป็นหรือว่าเป๊ะอะไรอย่างงี้ทุกอย่างจริงๆแบบทุกอย่างที่เรามีมัน apply ได้หมด
คือถ้าเราโอเคเรามั่นใจเราสวยก็ทำไปเนาะ
มันไม่จำเป็นต้องแบบคุณต้องทำอย่างนี้นะนี่ก็45 องศาเนี่ยมันก็คือเราอยากทำให้การแต่งหน้าสำหรับทุกคนอ่ะมัน
มันง่ายขึ้น นอกจากเรื่องเกี่ยวกับการสอนแต่งหน้าง่ายๆแล้วเราก็จะมีพวกรีวิวผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่นะ แล้วก็การเล่นแท็กสนุกๆ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร Get Ready with me คือแบบประมาณว่าเราทำอะไรเวลาเราจะออกไปไหนบ้างก็จะมีโชว์ แล้วก็อาจจะมีแฟชั่นเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นถ้าชอบวิดีโอแบบไหนก็บอกเรานะ ก็คือคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ ว่าชอบแบบไหนอยากดูแบบไหน แล้วก็ทุกอย่างที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราก็จะเขียนเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าฟังเราไม่ทันหรืออะไรก็ไม่ต้อง
ค่ะ
กอกลับก็ได้เนาะ ลงมาดู
ใช่
<laughs> ข้างล่าง
หรือว่าเขาจะอยากใช้แบบเราหรือเปล่า
<laughs> ประมาณนั้น
ก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็เปิดโอกาสให้เราด้วย แล้วก็ถ้าชอบก็ตามทราบให้เรา เราจะได้รู้นะ
ใช่
แล้วก็
แต่ถ้าไม่ชอบไม่ต้องด่านะ แต่ว่าไปดูวิดีโอคนอื่นอะไรอย่างงี้แทนนะ
<laughs>
เพราะว่าเราเป็นคนค่อนข้าง sensitive เดี๋ยวอ่านเจอคอมเมนต์ที่ไม่ดีจะเสียใจ
เราจะมาร้องไห้ต่อหน้ากล้อง
ใช่
<laughs> นอกจากมาพูดคุยกันอย่างนี้แล้วเนอะเราก็จะดูต่อไปเรื่อยๆจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น tutorial เล็กๆ เป็น how to เล็กๆ ให้ดูกันเนาะ เป็นเกี่ยวกับของเมย์เนี่ยจะเป็นลุคนี้เลยที่เห็นอยู่ตรงนี้ ยังไงก็ดูจนจบนะ แล้วก็ subscribe ให้เราด้วยนะ สับตะไคร้นะ หรือ subscribe แล้วแต่ชาติไหนนะ จะได้มีวิดีโอออกมาให้ดูกันเยอะๆเนาะ
ค่ะ
งั้นก็ไปดูกันเลยไหม
ค่ะ มาดูเลยว่านี่เราทำอะไรบ้าง
โอเค เริ่มเลยนะ
โอเค เริ่มเลย เราจะเริ่มปิดสิวก่อน เพราะว่ามันเม็ดใหญ่มาก แล้วก็สิ่งที่เราใช้ปิดสิวนะคะ ก็จะเป็นรองพื้น เป็น Soft Touch Smooth
ของเมย์เริ่มด้วย primer ของ Benefit นั่นแหละ ก็ลงทั่วหน้า อันนี้จะช่วยปิดรูขุมขนเนาะ
เหมือนเรามาแต่งหน้าแข่งกันเนาะ Make up battle เหมือนใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เราจะลง Makeup Base เหมือนกัน แต่ว่านิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะมาก
วันนี้จะใช้เขาเรียกอะไรของ Urban Decay อ่ะ เป็นคอลเลกชันไหนก็ไม่รู้นะ แต่ว่าสีมันสวยดีใช่
แต่ว่าจะมาแต่งใช่ไหม
วันนี้จะมาแต่งลองดูนะ แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวด้านล่างนะ ตรงกล่องความบรรยายข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูแล้วกัน เดี๋ยวจะพยายามหาให้ว่ามันเป็น palette อะไรนะ
นี่หน้าลอยแล้ว โอเค happy
ตอนนี้หน้าลอยแล้วโอเค happy
เพราะว่า palette นั้นไม่มีสี matte นะคะ ก็เลยจะเอาสี matte จาก Urban Decay Palette จะใช้สีที่3 อุ้ยลืมลง primer ตา อันนี้ใช้ primer ของ F นะคะ ดีจริงถูกแล้วก็ดีนะ แต่ซื้อเมืองไทยแพงไปหน่อยนึง
เราลง makeup base เสร็จแล้ว เราก็จะลงตัวนี้นะคะ เพราะว่าอยากแต่งหน้าแบบ summer แบบเงาๆ คือเคยไปดูซีรีส์มาแล้วเห็นแบบนางเอกหน้าเงาๆ ก็เลยวันนี้ก็ฝันที่เป็นจริง ไม่เป็นไร
ตอนนี้ก็ใช้สี Naked เมื่อกี้นะคะ คัดเบ้าเพราะว่าเป็นคนไม่มีเบ้า
เบ้า
แต่ถ้าแต่งหน้าแบบเกาหลีก็ไม่ต้องคัด จะใช้ Lime Light สีนี้นะคะ เป็นสีทองเนี่ยแหละ
หน้าเริ่มวอกแล้ว โอเค แล้วก็มาปิดสิว ก็เราก็ใช้รองพื้นเนี่ยนะคะ ปิด ปิด ปิด
ต่อไปเราจะใช้สีนี้ค่ะ โลแรกสีสุดท้ายเลย เป็นสีน้ำตาล ชินชีน่ะ มันไม่ glitter นะ ได้อะไรได้
ได้
อันนี้แต่งตามบล็อกตานะ
นี่เราใช้รองพื้น ยังไม่ขาวพอ
สีที่ใช้ palette เดียวกันนะคะ สีสกิม คือ เราก็ไม่ใช่โมเมอ่ะ เราก็ <laughs> สีนี้สีกลางสีเนื้อออกเนื้อเนื้อหน่อย เราก็เสียงสำเนียงไม่ค่อยได้นะ
ก็ แต่เราไม่คิดว่าจะมีใครจะมาแต่งตามเรานะรองพื้นมันเหลือเราบีบมา เราจะมาทาคอต่อ ของเราเพิ่งรองพื้นเสร็จเราก็จะทาแป้งทับลงไป
เดี๋ยวจะลงรองพื้นนะวันนี้จะใช้ Naked Skin จาก
หน้าเราก็เลย
Urban Decay เหมือนกันนะคะ ก็ชอบนะ ก็ชอบ ก็ใช้ดี
เมื่อกี้รองพื้นเราใช้นี่นะ
ของ
Dior
ดีออร์
ลืมหยิบแปรงทารองพื้นมาเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะ
ใช้มือ
มือถั่วต้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทีนี้เราเสร็จขั้นตอนของการปูกระเบื้องเสร็จแล้วเราก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ ของ <coughs> ลูนาเซลไม่ใช่ เราจะเขียนคิ้วนะคะ เราเห็นเขาชอบเขียนคิ้วบางๆกัน แต่ว่าเราเป็นคนไทยเนาะคิ้วเราดำ
โอเค รองพื้นเรียบร้อยเสร็จ ต่อไปเราก็จะ concealer นะคะ อันนี้เป็น lasting perfection นะคะ ยี่ห้อ collection นะ สี medium 3 นะ อันนี้ซื้อที่บูธ
ผลิตภัณฑ์จาก Intuit นะคะ อันนี้เป็นสีทอง แบบว่าคิ้วเราจะแบบดูอ่อนลง
นี้เราทาขอบตาด้านล่างอ่ะ ให้มันดูสว่าง เดี๋ยวเรากลับไปใช้อันเก่านะคะ หลังจากที่ลงรองพื้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขอลงแป้งใต้ตาก่อนเนาะ มันจะได้แบบปัดออกง่ายๆเวลามันเลอะ
เราใช้ Naked เราจะทาตาแล้ว เราใช้สี Virgin สีที่อ่อนที่สุด ทาเข้าไปรอบๆ
Like a virgin
รอบๆตาเราของเรา
อ๋อลืมเมื่อกี้เราใช้แปรง Sigma Large Brush E Large Puff Brush E 50นะคะ ลงใต้ตาเราชอบนะ
เราลงแบบขาวๆเป็นเบสไว้ก่อนเลย แล้วเราชอบแต่งหน้าแบบนี้ วอกๆนิดๆ
วันนี้เราใช้สีชมพูลงใต้ตาเป็นเรียกว่า infamous
ใช้สี ไซคาเหรอ
เนี่ย ไซส์ค่ะ
ข้างรถ เป็นสีข้างรถ ไซคา ต่อไปเราก็จะมาแต่งสีที่เข้มมากว่านี้นิดนึงอันนี้แหละสามสีแหละเราจะแต่งไปเรื่อยๆ
เหมือนเดิมนะคะใช้แปรง pencil ของ Sigma นะแบบเมื่อกี้แต่ว่าเอาสี Skim ที่ใช้กับ ตรงโหนกคิ้วอะมา ทาตรงหัวตา
ไล่สีไปเรื่อยๆจากเข้มไปอ่อนอย่างเงี้ยอยากไล่สีไหนเราก็ไล่เราไม่ต้องคิดมากหรอก
เราจะกรีดอายไลเนอร์ละ
นะคะ
เราใช้ของ L'Oreal นะ Super Liner in Black Black Lacquer โอเคนะ แต่ว่าเรายังชอบ Maybelline มากกว่า แต่เขาไม่เอาเข้ามาในไทยแล้ว Maybelline
ก็ตรงนี้ก็พยายามทำมันเบนนะคะ ตรงนี้ก็สำคัญ ถ้าเกิดต้องมาเข้มๆ แล้วก็ไปอ่อนอย่างเงี้ย เราตาเราก็จะดูมีอะไร ต่อไปเราก็จะทาแก้มปัดเบาๆ แบบคล้ายๆไล่สีแบบ เหมือนเวลาเราทำแรงเงาอ่ะ มันก็จะ ต้องใช้เบาๆมือ อยากให้หน้าดูเรียวก็ตรงนี้จะเข้มหน่อย ตรงนี้ก็อ่อนหน่อย ฟุ้งๆ อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ไปเอาแป้งมาเป็นแป้งของ Rimmel นะคะ Stay Matte สี มัน transparent นะคะ เวลาทาหน้าก็ให้แทบๆเอาก็จะอยู่ทนมากกว่า
ที่ทำจนตั้งก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็ใช้สีเข้ม ลงตรงสันตรงนี้ แต่ว่าบางคนเขาจะชอบถูลงมาอย่างนี้ แต่ว่าสำหรับเราเราจะกระจายจาก ตรงเนี้ย ไล่มาอย่างเงี้ยไล่เข้าหางตา เอ้ยไล่เข้าหัวตา มันจะเป็นธรรมชาติมากกว่า ก็ใช้มือทำเหมือนเดิม
เดี๋ยวเราจะปัดมาสคาร่า อันนี้เป็นมาสคาร่าที่เราไม่ปลื้มแล้วก็ไม่ชอบนะ พยายามใช้ให้หมดเฉยๆนะ เป็นของ L'Oreal Voluminous Carbon Black
ฟ้องมาเลยค่ะ ฟ้องมันได้
ไม่น่าใช่ waterproof นะ เราไม่ชอบ
อันนี้ก็เป็นของยี่ห้อ Canmake นะคะ Jewel Star Eye ก็คงจะเป็นอารมณ์ประมาณ glitter เราก็จะใส่ glitter ลงไปด้วย
ในระหว่างนี้เราก็จะมา คิ้ว เดี๋ยวเราจะใช้สีเดียวกันนะคะ ก็คือสีนี้ สีกลาง
ต่อไปเราจะกรีดอายไลเนอร์นะคะ
เราอะทำคิ้วไม่เป็นอะ
อุ้ยเลอะอะ เราจะมี trick ปกติถ้าเราทำอย่างนี้เลยนะ เราจะไม่มานั่งวิ่งหา eye remover อะไรให้มันลำบากลำบน เราจะใช้ลิปบาล์มนี่แหละ
จริงเหรอ
ใช่ ใช้ลิปบาล์มแตะกับอันนี้นิดนึง อะไรก็ได้ที่มีคุณสมบัติความมันเนี่ย มันจะทำให้เครื่องสำอางออกได้หมด primer ใสๆอ่ะ แล้วก็สามารถเอามาลบเครื่องสำอางได้ด้วย
อันนี้เราใช้ของ e.l.f. เหมือนกันนะคะ ที่ปัดแก้มนะ เราใช้ของ e.l.f. เหมือนกัน อุ้ยวันนี้มี e.l.f. หลายอย่าง สี Candid Coral นะคะ เราลืมเอาเขาเรียกว่าอะไรอะ shading มา เพราะฉะนั้นเราจะใช้ brush แบบว่าลงไปตรง shading ยาวลงไปตรง shading เลย จะได้ดูเหมือนกับหน้า เล็ก ลงไปตรงที่เราจะ contour นะ แต่ว่าให้มันแบบขึ้นมานิดนึงเป็น brush ได้เหมือน 2 in 1
แล้วก็แป้งตบใต้ตาต้องการความขาว ทาลิปดีกว่า แต่งหน้าเยอะแล้ว ก็ถ้าปากแห้งก็ทาบาล์มก่อนเนาะ
ลืมบอกใช้ลิปของ Maybelline เหมือนกันนะคะ เป็น matte 1นะคะ Matte by Color Sensation
ของเราจะใช้สีชมพูแบบว่า อ่อนโยน ดูเหมือนเป็น หิมะกำลังจะตก แต่ว่าเป็นฤดูที่แบบแดดอ่อนๆ แล้วก็มีลมหนาวแบบเบาๆ อันนี้ชื่อว่าสี Think Pink นะคะ
โอเค คิดว่าน่าจะได้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายของเราแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าเราจะ curl จากที่เมื่อกี้ปัดมาสคาร่าไปแล้วนะ ก็จะดัดมัน
นี่เราทาลิป Think Pink เรียบร้อย ก็คือว่าเราเป็นคนที่รูปปากไม่สวยอะปากเราจะตกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นลิปสีที่เราเลือกใช้ก็คือจะเป็นสีที่เวลาทาแล้วจะไม่ค่อยเห็นขอบปากมาก มันเขาเรียกสีอะไร นูด
นูดชมพู
ประมาณนั้น นูดนูดออกนูดแบบ ทาแล้วก็จะดูแบบปากจะดูไม่ค่อยเห็นชัด
นี่ก็เป็น
ของเราก็จะเสร็จแล้ว
finished look
summer ใช่ไหม summer ค่ะ summer ของไทย summer แบบไทยคือให้ร้อนแทบตายก็จะแต่งใช่อันนี้เป็น summer แต่ขอให้นึกว่าขอให้นึกว่าคือปกติเนี่ยอากาศหนาวหิมะตกเย็นๆฉันหนาวตลอดเวลานั่นคือจะเป็นช่วงสั้นๆที่แบบใบไม้กำลังร่วงเป็นสีเหลืองๆแล้วแบบก็มีลมหนาวโกกๆแต่ก็ไม่มีแดดอ่อนเป็น sunshine เป็น summer แบบเป็น summer ของฤดูหนาวอะไรวะเนี่ยเป็น summer ของประเทศที่หนาวก็จะออกมาเป็นแบบ อย่างนี้ไม่ได้
อันนี้ใช้
ใช่
flat iron นะคะ จะเป็นทำแบบว่าม้วนม้วนม้วนให้มันเป็นลอนแค่ตรงปลายนะของ Her Stylist นะคะซื้อจากอเมริกานะ
แล้วของเราหลังเราใช้อะไร ของเราก็คือเราใช้ของเมย์
จำชื่อแบรนด์ไม่ได้แต่ว่าซื้อมาจาก Target ไออันที่เป็นสีชมพูแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ถ้าเกิดคนที่ชอบดูพวก hair tutorial ใน YouTube ก็จะเห็นบ่อยฝรั่งเขาจะชอบใช้ที่มันเป็นแท่งแล้วก็ม้วนผมอะไรเงี้ย
น่าจะใช่
ก็คือแบบอยากลองก็เลยมาให้ดู
ยังไงก็เดี๋ยวจะ list ชื่อเอาไว้ข้างล่างนี้ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามนะ ใครที่ดูจนจบได้แสดงว่าเก่งมากๆ
ค่ะ เก่งมือให้เลย
เก่งมากๆ ยังไงถ้าอยากให้เราทำวิดีโอไหนเพิ่มก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็ทุกอย่างที่เราใช้ก็จะอยู่ใน คำบรรยายด้านล่าง description box
ค่ะ
ข้างล่างนี้นะคะ
แต่เราไม่ใช่ตลกนะคะจริงๆเราเป็นช่างแต่งหน้าจริงๆค่ะ
จะติดต่ออะไรก็หา information ข้างล่างเลยนะ อ่านได้หมด สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนเจอกัน
ค่ะ บ๊ายบาย
อาทิตย์หน้าเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ